ละเลงขนมเบื้องด้วยปากหมายถึง ดีแต่พูดแต่ทำไม่ได้ ที่มาของสำนวนมาจากการเปรียบเปรยถึงการทำขนมเบื้อง คืออาหารว่างชนิดหนึ่งทำโดยละเลงแป้งถั่วเหลืองที่ผสมหัวกะทิลงไปบนกระทะแบนๆที่เรียกว่ากระเบื้อง ให้เป็นแผ่นกลมๆและบางเสมอกัน ใส่ไส้หวานหรือไส้เค็มแล้วพับ หากดูผิวเผินเหมือนกับว่าทำไม่ยากแต่ที่จริงแล้วต้องใช้ความชำนาญในการทำอย่างมาก โดยเฉพาะขั้นตอนการละเลงแป้งบนกระทะให้เป็นแผ่น หากไม่ชำนาญจริงแผ่นแป้งจะเรียบบางไม่เท่ากัน แต่คนทั่วไปเห็นขั้นตอนการทำครั้งแรกก็จะบอกว่าง่าย และไปคุยโม้โอ้อวดว่าตนสามารถทำได้ พอได้ลองทำจริงๆกลับทำไม่ได้ จึงเป็นที่มาสำนวน อย่าละเลงขนมเบื้องด้วยปาก